เรื่อง สามก๊ก ตอนที่ยี่สิบสอง ฝ่ายเล่าปี่ ยกหนีไปถึงเมืองกองเหลง พออ้วนสุดยกมาตีเมืองกองเหลงแตก เล่าปีหนีออกจากเมืองมาพบทหารลิโป้ เล่าปีเห็นหนังสือจึงปรึกษากับกวนอูว่า ลิโป้ให้หนังสือมาหาเราไป เจ้าจะเห็นประการใด กวนอูจึงว่าลิโป้เป็นคนพูดเพราะแต่เจรจาหาสัตว์มิได้ ซึ่งท่านจะคบสืบไปนั้นเห็นไม่ควร เล่าปี่จึงว่าบัดนี้ลิโป้ให้มาหาเราโดยดีจำเราจะไปจึงจะควร ฝ่ายลิโป้ ให้ทหารถือหนังสือไปแล้วกลัวเล่าปี่จะไม่มา จึงให้คุมเอาตัวนางกำฮูหยินกับนางบีฮูหยิน ซึ่งเป็นภรรยาเล่าปีนั้นตามไป จะให้เล่าปี่สิ้นสงสัย พอเล่าปียกมาพบกันกลางทางเล่าปีเห็นภรรยาก็ดีใจ จึงถามว่าลิโป้ได้เมืองแล้ว พิทักษ์รักษาเจ้าทั้งสองประการใดบ้าง นางกำฮูหยินนางบีฮูหยินบอกว่า ลิโป้ให้ทหารพิทักษ์รักษามิให้ผู้ใดเข้าออกแปลกปลอมได้ แล้วจัดแจงหญิงให้ใช้สอย ส่งข้าวปลาอาหารอยู่มิได้ขาด เล่าปี่ว่าแก่กวนอูเตียวหุยว่า ข้าได้ว่าแต่เดิมทีว่า อลิโป้นั้นมีกตัญญูต่อเราอยู่ เห็นจะไม่ทำร้ายแก่ครอบครัวเรา จำเราจะเข้าไปหาลิโป้จึงจะควร กวนอูเห็นชอบด้วย แต่เตียวหุยมีพยาบาทอยู่ไม่ขอเห็นหน้าลิโป้ จึงว่าพี่ทั้งสองจะไปก็ตามเถิด แต่ตัวข้านี้จะพาพี่สะใภ้ไปอยู่เมืองเซี่ยวพ่ายก่อน แล้วเตียวหุยก็จะลาเล่าปีไป เล่าปีกวนอูจึงพากันเข้าไปหาลิโป้ ลิโป้จึงว่าแก่เล่าปีว่า เราทำการทางนี้ใช่เราจะเห็นแก่สมบัติของท่านนั้นหามิได้ เพราะเตียวหุยน้องท่านเสพสุราเมา เรากลัวจะทำการหยาบช้าจะเกิดวุ่นวายกันขึ้น เราจึงมากระทำการทั้งนี้ หวังจะรักษาเมืองไว้ให้ท่าน เล่าปีจึงว่าเมืองอันนี้ แต่แรกเราก็ได้ว่าจะให้ท่านอยู่อีกท่านไม่ยอม บัดนี้ท่านมาตีได้เป็นเมืองของท่านก็ดีแล้ว เชิญท่านอยู่ให้เป็นสุขเถิด ตัวเรากับสมัครพรรคพวกจะขอไปอยู่เมืองเซียวไพ ลิโป้ก็ว่ากล่าวให้เล่าปีอยู่รักษาเมืองดังเก่า เล่าปีไม่ยอมอยู่ ก็ลาลิโป้ไปเมืองเซียวไพ แต่กวนอูเตียวหุยนั้นคิดพยาบาทลิโป้อยู่มิได้ขาด เล่าปี่แจ้งในกิริยากวนอูเตียวหุย จึงว่าเจ้าอย่าเพ้อคิดอ่านวุ่นวายก่อน จงคอยทรมานไปกว่าจะได้ทีของเรา จึงจะได้คิดการต่อไป ฝ่ายลิโป้ก็ส่งข้าวของไปให้เล่าปีเนืองเนือง เล่าปีกับลิโป้นั้นก็ปกติกันอยู่มิได้กินแหนงกัน ฝ่ายอ้วนสุดซึ่งอยู่ณเมืองลำยงนั้น ให้แต่งโต๊ะเลี้ยงขุนนางอ้วนสุดก็กินด้วย ฝ่ายซุนเซ็กซึ่งไปตีเมืองโลกัง ครั้นได้เมืองแล้วจึงกลับมาเมืองลำยงเข้าไปหาอ้วนสุด อ้วนสุดเห็นก็ดีใจ จึงจูงมือขึ้นไปให้กินโต๊ะด้วย และซุนเซ็กคนนี้จะได้เป็นบ่าวของอ้วนสุดแต่เดิมมานั้นหามิได้เป็นแต่บุตรซุนเกียม ครั้นบิดาตายจึงยกมาอยู่เมืองกังหนำ เมื่อโตเกียมเจ้าเมืองซีจิ๋วยังไม่ตายนั้น ผิดกันกับงอเก๋งเจ้าเมืองตันเอียงซึ่งเป็นน้าซุนเซ็ก ซุนเซ็กจะอยู่ในเมืองกังหนำนั้นเห็นจะไม่เป็นสุข ด้วยเมืองกังหนำขึ้นแก่เมืองซีจิ๋ว ซุนเซ็กจึงพามารดากับครอบครัวไปไว้ตำบลขยกโอใกล้เมืองตันเอียง แต่ตัวซุนเซ็กนั้นไปทำการอยู่กับอ้วนสุดอ้วนสุดก็รักใคร ตั้งให้เป็นเก้าอุ้ยนายทหาร ได้ใช้ให้ไปตีเมืองเก๋งกวนได้เมืองครั้งหนึ่ง แล้วซ้ำไปตีเมืองโลกางได้อีกเมืองหนึ่งมีความชอบอ้วนสุดมิได้ให้บำเหน็จ แต่เรียกให้กินโต๊ะ ครั้นกินสำเร็จแล้วขุนนางทั้งปวงก็ชวนกันไปที่อยู่ ซุนเซ็กก็ลาอ้วนสุดมาบ้าน ซุนเซ็กก็ออกไปเที่ยวอยู่ในสวนดอกไม้ที่หลังตึก คิดน้อยใจอ้วนสุดว่ามิได้นับถือซุนเซ็กก็ร้องไห้ พอจูตีซึ่งเป็นทหารของบิดาซุนเซ็กนั้นเดินเข้ามาเห็นซุนเซ็กยืนร้องไห้อยู่ จูตีหัวเราะละว่า บิดาของท่านยังมีชีวิตอยู่ จะทำการสิ่งใดก็ปรึกษาเราทุกครั้ง บัดนี้ท่านขัดเคืองสิ่งใดจึงไม่ได้ถามเรามาร้องไห้อยู่ชะนี้ ซุนเซ็กเหลียวไปเห็นจูตีก็ค่อยคลายใจ เชิญให้จูตีนั่งแล้วว่า เราจะทำความชอบต่ออ้วนสุดอ้วนสุดมิได้นับถือเราจึงน้อยใจ ครั้นจะคิดการสืบไปให้เหมือนบิดา กำลังก็น้อยเห็นจะไม่ตลอด จูตีจึงว่าท่านก็มีตระกูล และจะมาร้องไห้อยู่ชะนี้เหมือนมิใช่ชาติทหาร ให้ท่านคิดอ่านเข้าไปหาอ้วนสุด ขอทหารยกไปช่วยงอเก๋งผู้เป็นน้าชายซึ่งอยู่เมืองตันเอียง ก็จะมีกำลังมากขึ้น พอหลีฮอมที่ปรึกษาของอ้วนสุดจะมาหาซุนเซ็กหลีฮอมแอบฟังอยู่ได้ยินเนื้อความดังนั้นหลีฮอมจึงเดินเข้าไป แล้วว่าแก่ซุนเซ็กว่า ซึ่งท่านคิดกันนี้ดีนักทหารของข้าพเจ้าที่มีฝีมือมีอยู่สักร้อยหนึ่งจะขอทำการด้วยท่าน ข้าพเจ้าเกรงแต่อ้วนสุดจะมิให้ทหาร ซุนเซ็กจึงว่าท่านอย่าวิตกเลย ตราหยกสำหรับกษัตริย์ของบิดาเรามีอยู่ เราจะเอาตรานั้นไปให้แก่อ้วนสุด อ้วนสุดก็จะสิ้นสงสัย จะให้ทหารแก่เราโดยง่าย ซุนเซ็กจึงไปหาอ้วนสุดแล้วบอกว่า บิดาข้าพเจ้าตายก็ยังไม่ได้แก้แค้นเล่าอิว บัดนี้ข้าพเจ้าจะพามารดากับภรรยาไปฝากไว้กับงอเก๋งผู้เป็นน้าณเมืองตันเอียง เล่าอิวซึ่งเป็นเชื้อพระเจ้าเฮียนเตกระทำการเบียดเบียนต่างๆ ข้าพเจ้าจะเอาตราหยกนี้ให้ไว้เป็นจำนำ ข้าพเจ้าจะขอเอาทหารของท่าน ไปช่วยงอเกงผู้น้าแก้แค้นเล่าอิว อ้วนสุดเห็นตราหยกดังนั้นก็ยินดี จึงรับเอาตรานั้นมาดูแล้วทำเป็นว่า เราจะปรารถนาอันใดกับตราหยก แต่ท่านได้เอามาแล้วเราจะช่วยรักษาไว้ อ้วนสุดจึงจัดทหารสามพัน กับม้าห้าร้อยให้แก่ซุนเซ็ก แล้วจึงสั่งว่าท่านไปทำการสำเร็จแล้วเร่งกลับมา อย่าเพ้อทำการสิ่งใดต่อไป โดยตัวท่านยังอ่อนความคิดอยู่ แล้วก็เป็นขุนนางผู้น้อย ให้ท่านกลับมาหาเรา เราจะตั้งให้เป็นขุนนางผู้ใหญ่ ซุนเซ็กจึงขอจูตีหลี่ฮอมที่ปรึกษา เทียเผาฮันตงอุยกายนายทหาร ซึ่งเคยทำการกับบิดานั้นอ้วนสุดก็ให้ ซุนเซ็กยกทหารออกจากเมืองลำยงไปถึงเมืองตันเอียง พอพบจิวยี่คุมทหารมาจะไปเยือนมารดาณเมืองซีเสงซุนเซ็กก็หยุดอยู่ จิวยี่แลเห็นซุนเซ็กจึงลงจากม้าเข้ามาคำนับ ซุนเซ็กก็รับคำนับ และจิวยี่คนนี้เมื่อบิดาซุนเซ็กรบกับตังโตนั้น บิดาซุนเซ็กพาเอาครอบครัวไปไว้ณเมืองซีเสงใกล้บ้านจิวยี่ จิวยี่กับซุนเซ็กจึงชอบกันมา แต่ซุนเซ็กนั้นแก่กว่าจิวยี่สองเดือน จิวยี่จึงเรียกว่าพี่ ซุนเซ็กจึงเล่าเนื้อความทั้งปวงให้จิวยี่ฟัง จิวยี่จึงว่าข้าพเจ้าจะขออาสาทำการด้วยท่าน จะได้ช่วยกันคิดการใหญ่สืบไป ซุนเซ็กจึงว่าแม้นท่านสมัครด้วยเราดังนี้ การซึ่งเราคิดไว้นั้นก็จะสำเร็จโดยง่าย แล้วซุนเซ็กจึงพาจิวยี่ไปพูดกันกับจูตีหลิฮอม จิวยี่จึงว่าในเมืองกังตังนั้น มีคนดีอยู่สองคนท่านรู้จักหรือไม่ ซุนเซ็กจึงถามว่าสองคนนั้นชื่อไร จิวยี่บอกว่าคนหนึ่งชื่อเตียวเจียวชาวเมืองเพงเสีย คนหนึ่งชื่อเตียวเหียนชาวเมืองกอเหลง สองคนนี้มีปัญญาเป็นอันมาก บัดนี้หนีโจรมาอยู่เมืองกังตัง ท่านจงคิดอ่านให้ไปเชิญมา จะได้ช่วยกันคิดการสืบไป ซุนเซ็กยินดีนัก จึงแต่งให้ทหารคุมเอาสิ่งของเป็นอันมาก ให้เชิญตัวเตียวเจียวเตียวเหียนมา ซุนเซ็กจึงเล่าเนื้อความทั้งปวงให้ฟัง เตียวเจียวเตียวเหียนก็ยอมจะทำการด้วยซุนเซ็ก จึงตั้งเตียวเจียวให้เป็นใหญ่แก่นายทหารซ้ายขวา ตั้งเตียวเหียนเป็นที่ปรึกษา แล้วคิดอ่านจะยกไปรบเล่าอิวซึ่งตั้งอยู่ขยกโอ เล่าอิวคนนี้เดิมอยู่เมืองเอียงจิ๋ว แล้วมาอยู่เมืองฉิวฉุน ครั้นอ้วนสุดยกมารบ จึงหนีมาตั้งอยู่ตำบลขยกโอ ครั้นรู้ว่าซุนเซ็กยกทัพมา จึงหาที่ปรึกษามาคิดอ่านว่า บัดนี้ซุนเซ็กยกมาเราจะคิดอ่านประการใด เตียวเองนายทหารจึงรับปรึกษาว่า ข้าพเจ้าจะขอกองทัพไปตั้งอยู่ตำบลงิวจู ที่นั้นชอบกลเป็นที่ลุ่ม ถึงซุนเซ็กจะยกทหารมาสักร้อยหมื่นก็พอจะสู้ได้ ไทสูจู้ได้ยินเตียวเองว่าเห็นชอบด้วย ออกรับอาสาขอทหารจะยกเป็นกองหน้าเล่าอิวไม่ยอม ว่าตัวยังเป็นเด็กอ่อนความคิดอยู่ จะตั้งเป็นนายทัพนั้นอย่างมีไว้ใจ ไทสูจู้โกรธก็นิ่งอยู่ เล่าอิวจึงจัดทหารให้เตียวเองไปตั้งอยู่นั่งงิวจู เตียวเองก็ไปตั้งซ่องสุมรีพลกวาดข้าวขึ้นใส่ช้างไว้ตำบลเตโกะประมาณสิบหมื่นถัง ฝ่ายซุนเซ็กยกมาถึงงิวจูพบทัพเตียวเอง เตียวเองก็ร้องด่าหยาบช้า ซุนเซ็กโกรธจึงให้อุยกายออกไปรบเตียวเองได้ห้าเพลง ครั้งนั้นเจียวขิมชาวเมืองฉิวฉุน กับจิวท่ายชาวเมืองแฮชอซึ่งเป็นโจรป่าอยู่นั้น รู้ข่าวว่าซุนเซ็กเป็นคนมีปัญญา น้ำใจโอบอ้อมต่อราษฎร จึงคุมพรรคพวกสามร้อยจะมาเข้าด้วยซุนเซ็ก พอมาถึงงิวจูเห็นซุนเซ็กกับเตียวเองรบติดพันกันอยู่ เจียวขิมจิ๋วทายจึงลอบเข้าจุดเพลิงในค่ายเตียวเอง ทหารในค่ายเห็นเพลิงลุกขึ้นวิ่งไปบอกเตียวเอง เตียวเองตกใจละอุยกายเสียควบม้าจะกลับเข้าค่าย ซุนเซ็กเห็นได้ทีก็ขับทหารไล่รบเตียวเองไป เตียวเองไม่ทันจะเข้าค่าย ทิ้งทหารเสียหนีกลับเข้าเมือง ซุนเซ็กก็ได้เครื่องศาสตราวุธกับสิ่งของเป็นอันมาก แล้วก็ตั้งเกลี้ยกล่อมให้ทหารประมาณ สี่พัน เศษ จะยกไปตั้งตำบลเขาซินเต็งไกลกันกับขยกโอ ฝ่ายเล่าอิวเห็นเตียวเองแตกมาก็โกรธ ว่าตัวรับอาสาไปจะสู้กับซุนเซ็กแล้วเหตุไฉนแตกมา เล่าอิวก็สั่งให้เอาตัวเตียวเองไปฆ่าเสีย ฉกหยงซีแหลที่ปรึกษาจึงว่า เตียวเองเป็นคนมีฝีมืออยู่ ท่านจะฆ่าเสียบัดนี้ รู้ไปถึงซุนเซ็กก็จะได้ใจ ข้าพเจ้าจะขอให้เตียวเอง คุมทหารไปตั้งอยู่เมืองเลงเหลงคอยรับซุนเซ็กอีกครั้งหนึ่งก่อน เล่าอิวเห็นชอบด้วย ก็แต่งให้เตียวเองยกไปตั้งอยู่ตามคำฉกหยงซีเหลว่า ฝ่ายเล่าอิวนั้นไม่ไว้ใจกลัวซุนเซ็กจะยกมาทางฝ่ายเหนือ จึงยกทหารไปตั้งอยู่เชิงเขาสินเต็งฝ่ายทิศเหนือ ซุนเซ็กยกมาถึงเขาสินเต็ง ก็ตั้งอยู่เชิงเขาข้างทิศใต้ แล้วจึงให้หาชาวบ้านมาถามว่าที่เขาสินเต็งนี้มีศาลเจ้าหันกองบูหรือไม่ ชาวบ้านบอกว่ามีอยู่บนเนินเขา ซุนเซ็กจึงว่าเวลาคืนนี้เราฝันเห็นว่า หันกองบูให้มาหาเราขึ้นไป บัดนี้จำเราจะขึ้นไปไหว้หันกองบูจึงจะควร เตียวเจียวจึงห้ามว่า ซึ่งท่านจะไปนั้นเห็นชอบ เกลือกว่าเล่าอิวรู้จะยกทหารขึ้นไปคอยทำอันตรายท่าน ข้าพเจ้าเห็นจะเสียทีแก่เล่าอิว ซุนเซ็กไม่ฟังก็จับทวนขึ้นม้ากับทหารสิบสองคน พากันไปถึงศาลเจ้าหันกองบูคำนับบวงสรวง แล้วจึงว่าแม้นข้าพเจ้าได้เมืองกังตังสำเร็จความคิดแล้วเมื่อใด ข้าพเจ้าจึงจะมาทำพลีกรรม แล้วซุนเซ็กก็ออกจากศาล จึงปรึกษากับทหารทั้งปวงว่า เราจะไปดูกองทัพเล่าอิว จะตั้งกระบวนศึกประการใด ทหารทั้งปวงห้ามซุนเซ็กก็ไม่ฟัง ขึ้นม้าพาทหารสิบสองคนนั้นเลียบออกไปตามเนินเขา ฝ่ายทหารเล่าอิวเห็นดังนั้น ก็เอาเนื้อความไปบอกเล่าอิวว่า ซุนเซ็กกับทหารประมาณสิบเอ็ด สิบสองคน ลวงขึ้นมาถึงเนินเขา เล่าอิวรู้เนื้อความดังนั้นก็คิดสงสัย จึงว่าซุนเซ็กขึ้นไปนั้นเห็นจะลวงเรา เป็นกลศึกอย่าตามไปเลย ไทสูจูจึงว่าครั้งนี้ได้ทีแล้วจะมีคิดอ่านจับเอาตัวซุนเซ็กท่านจะไว้ทำการเมื่อไหร่เรา แล้วไทสูจูก็ถือทวนขึ้นม้าออกมานอกค่าย จึงร้องประกาศแก่ทหารทั้งปวงว่า บัดนี้เราจะออกไปจับตัวซุนเซ็ก ผู้ใดมีฝีมือจะสมัครทำการด้วยเราก็ให้เร่งออกมา ทหารทั้งปวงก็นิ่งอยู่ แต่ทหารคนหนึ่งสรรเสริญว่า ไทสูจู้คนนี้มีฝีมือกล้าหาญ เราจะไปทำการด้วย แล้วก็ขี่ม้าตามไทสูจู้ไป ไทสูจู้มิได้อยู่ท่าผู้ใด สองคนกับทหารนั้นรีบขึ้นไปบนเนินเขา ทหารทั้งปวงซึ่งอยู่ในค่ายนั้น ชวนกันแลดูไทสูจู้แล้วก็หัวเราะ ฝ่ายซุนเซ็ก ครั้นแลดูกระบวนทัพเล่าอิวเสร็จแล้วก็ชักม้าลงมาจากเนินเขา พอได้ยินไทสูจู้ร้องว่าซุนเซ็กมึงจะหนีไปไหน ซุนเซ็กเหลียวหลังมา เห็นทหารสองคนขึ้นม้าควบตามมา ซุนเซ็กจึงให้ทหารรออยู่ริมเชิงเขา แต่ตัวนั้นยืนม้าอยู่หน้าทหาร ไทสูจู้ตามมาทันจึงร้องถามว่า ผู้ใดชื่อซุนเซ็ก ซุนเซ็กจึงตอบว่าเราชื่อซุนเซ็ก ตัวนั้นชื่อไรเล่า ไทสูจู้จึงว่าเราชื่อไทสูจู้จะมาจับตัวซุนเซ็ก ซุนเซ็กหัวเราะแล้วจึงว่า ตัวจะมาจับเราแต่สองคนนี้เราไม่ได้กลัว แม้นเรากลัวเราก็ไม่ใช่ชาติทหาร ไทสูจู้จึงตอบว่า เราผู้เดียวให้ตัวออกมาทั้งสิบสองคนนั้นเราไม่กลัว ซุนเซ็กโกรธจึงขับม้าเข้ารบกับไทสูจู้ได้ห้าสิบเพลง ไทสูจู้เห็นฝีมือซุนเซ็กเข้มแข็ง แล้วก็อยู่ในพวกทหารก็ชักม้าหนี ซุนเซ็กจึงร้องว่า รบกันยังมิทันแพ้ชนะ และท่านมานี้เราดังนี้ เหมือนหนึ่งมีชัยชาทหาร ไทสูจู้ทำเป็นไม่ได้ยิน ก็ชักม้าหนีรอให้ซุนเซ็กไล่ ซุนเซ็กก็ขับม้าไล่ไทสูจู้ไป พอทันเข้าที่ตำบลเพ้งฉวน ไทสูจู้เห็นซุนเซ็กตามมาทันเข้า ก็กลับหน้ามารบกับซุนเซ็กได้ห้าสิบเพลง ซุนเซ็กเอาทวนแทงไทสูจู้ ไทสูจู้เอามือรับจับทวนไว้ได้ ไทสูจู้เอาทวนแทงซุนเซ็ก ซุนเซ็กก็จับทวนไว้ได้ ต่างคนต่างชิงทวนกันจนพลัดตกม้าทั้งสองข้าง ทวนนั้นหลุดมือมิทันจะหยิบได้ ก็ลุกขึ้นปล้ำกันจนเกราะแลเสื้อนั้นขาด ซุนเซ็กจึงชักเอาทวนสั้นที่เหน็บหลังไทสูจู้อยู่นั้นได้ ไทสูจู้ก็ชิงได้หมวกของซุนเซ็ก ซุนเซ็กเอาทวนแทงไทสูจู้ ไทสูจู้เอาหมวกรับไว้ พอทหารทั้งสองฝ่ายตามมาทัน ทหารข้างไทสูจู้มากประมาณพันเศษ ทหารซุนเซ็กนั้นสิบสองคนโห่อึงมา ซุนเซ็กกับไทสูจู้เห็นทหารมา ก็ผละกันออกทั้งสองข้าง ไทสูจู้จึงวิ่งเข้าหาพวกช่วยได้ทวนเล่มหนึ่ง ขึ้นขี่ม้ากลับออกมาจะสู้กับซุนเซ็ก ซุนเซ็กก็ขี่ม้าถือทวนแต่ทหารนั้นน้อย ซุนเซ็กก็รบพลางหนีพลาง ไทสูจูไล่รบตามมาจนถึงที่ตั้งค่าย พอจิวยี่เห็นก็ให้ทหารออกช่วย ซุนเซ็กรบกันอยู่จนพลบค่ำ เกิดพายุฝนตกหนักก็เลิกทัพเข้าค่ายทั้งสองข้าง ฝ่ายซุนเซ็กคิดแค้นนอนไม่หลับ ครั้นเวลาเช้า ซุนเซ็กยกทหารมาถึงนาค่ายเล่าอิว เล่าอิวจึงยกออกจากค่ายจะรบกับซุนเซ็ก ซุนเซ็กจึงขับม้าออกยืนอยู่หน้าทหาร แล้วเอาทวนของไทสูจูซึ่งชิงได้ไว้นั้น ชูขึ้นแล้วร้องว่า เวลาวานนี้เหตุว่าไทสูจู้หนีทัน หาไม่ก็จะตายเพราะทวนเล่มนี้ ไทสูจู้ได้ยินดังนั้นจึงชูหมวกของซุนเซ็กขึ้น แล้วร้องว่านี่ศีรษะของใครเราได้ไว้ ต่างคนต่างเยาะเย้ยกันไปมา เล่าอิวจึงขับไทสูจู้ให้ออกรบกับซุนเซ็ก เทียเภาเห็นไทสูจู้ขี่ม้าออกมา ก็ออกไปจะรบกับไทสูจู้ ไทสูจู้เห็นเทียเภาจึงร้องว่า มึงเป็นคนต่ำไม่ควรจะสู้กับกู มึงจะตายเสียเปล่า ให้ซุนเซ็กนายมึงออกมาจึงจะควรกับฝีมือกู เทียเภาโกรธก็ขับม้าเข้ารบกับไทสูจู้ได้สามสิบเพลง ฝ่ายจิวยี่เมื่อซุนเซ็กยกไปรบเล่าอิว จิวยี่ก็คุมทหารวกหลังยกลงไปขยกโอ ครั้งนั้นตันบูชาวเมืองโลกัง พาเอาพรรคพวกเจ้ามหาซุนเซ็ก เขาอาศัยอยู่ในเมืองขยกโอ ตันบูคนนี้มีกำลังมาก รูปร่างสูงห้าศอกเศษ หน้าเหลืองวงตาแดง ครั้นรู้ว่าจิวยี่ยกมาถึงขยกโอ ตันบูจึงเปิดประตูรับจิวยี่ จิวยี่ก็เข้าอยู่ในค่ายขยกโอ ทหารเล่าอิวซึ่งอยู่รักษานั้นก็หนีมาหาเล่าอิว เล่าอิวรู้ดังนั้นตกใจ จึงให้ตีมาล่อเรียกไทสูจู ไทสูจูก็ขับม้ากลับมาหาเล่าอิว ไทสูจูจึงว่าแก่เล่าอิวว่า ข้าพเจ้ารบกับเทียเผาจะมีชัยอยู่แล้ว เหตุไฉนท่านจึงตีม้าล่อเรียกข้าพเจ้า เล่าอิวจึงเล่าเนื้อความให้ไทสูจูฟัง แล้วก็ยกทหารจะไปหาซีเหลฉกหยงตำบลวัวเหลง ฝ่ายตันบูก็มาหาซุนเซ็ก บอกเนื้อความซึ่งได้ทำการนั้นให้ฟัง เตียวเจียวที่ปรึกษาจึงว่ากับซุนเซ็กว่า บัดนี้ตำบลขยกโอก็เป็นของเรา เล่าอิวก็ยกหนีไปแล้ว สงครามเราได้ทีจำจะยกตามไปจึงจะควร ซุนเซ็กเห็นชอบด้วย ก็พาตัวตันบูยกทหารตามไปในเวลากลางคืน พอทันเล่าอิวกลางทาง เล่าอิวก็ให้ไทสูจูออกรบ ไทสูจูทานฝีมือซุนเซ็กมิได้ ไทสูจูกับทหารสิบห้าคน ก็พากันหนีไปเมืองเก๋งกวน ทัพเล่าอิวก็แตกไปตั้งอยู่ตำบลงิวจู ฝ่ายฉกโยงซีเหลยกออกจากค่ายจะมารับเล่าอิวไม่ทันที พอพบซุนเซ็กเข้า ซุนเซ็กก็ให้ตันบูออกตีทัพฉกโยงซีเหลก็แตกกระจายกันออก ฉกโยงหนีไปตำบลงิวจูพบกันกับเล่าอิว แต่ซีเหลเข้าค่ายได้ก็ปิดประตูค่ายไม่ต่อสู้ ตันบูเข้าแหกค่ายฆ่าทหารซีเหลตายประมาณหกสิบคน ซุนเซ็กก็ให้เลิกทัพยกไปตามเล่าอิว เล่าอิวก็ยกทหารออกจากค่าย ซุนเซ็กเห็นเล่าอิวจึงร้องว่า มึงแตกหนีกูมากูก็ตามมาทันแล้ว เหตุไฉนจึงไม่ได้ยอมแพ้ อีบีได้ยินซุนเซ็กว่าก็ควบม้าออกรบกับซุนเซ็ก สู้กันได้สามเพลง ซุนเซ็กจับตัวอีบีได้หนีบรักแร้ไว้ แล้วขับม้าจะมาค่าย ฝ่ายวัวเหลงเห็นก็ควบม้าถือทวน ตามมาจะชิงเอาตัวอีบี ทหารซุนเซ็กเห็นวัวเหลงไกลซุนเซ็กเข้ามาจึงร้องบอกซุนเซ็ก ซุนเซ็กเหลียวมาร้องตวาดเสียงดังฟ้าผ่า วัวเหลงพลัดตกจากม้าศีรษะแตกตาย ซุนเซ็กก็ควบม้ามาถึงหน้าค่าย จึงคลายรักแร้ออกทิ้งอีบี้ลงอีบี้นั้นตาย ทหารทั้งปวงก็สรรเสริญว่า ซุนเซ็กมีกำลังมากหาผู้ใดเสมอมิได้ จึงเรียกชื่อว่าเสียวปออ๋อง ภาษาไทยว่ามหาอุปราช ฝ่ายเล่าอิวเสียทหารแลรีพลเป็นอันมาก ก็พาฉกโยงหนีไปอยู่เมืองอีเจียง ซุนเซ็กก็ยกกลับมาล้อมค่ายซีเลไว้ แล้วร้องเรียกซีเลว่าให้ยกมาหาเรา ซีเลจึงขึ้นไปยืนบนสนามและเอาเกาทันยิงถูกเข่าซ้ายซุนเซ็ก ซุนเซ็กพลัดตกม้า ทหารวิ่งเข้ารับพาเอาไปค่าย ก็ชวนกันรักษาซุนเซ็กอยู่หลายวันจึงหาย ซุนเซ็กจึงคิดอุบายให้ทหารถอนค่ายเสียแล้วให้ทำเป็นร้องไห้ว่าซุนเซ็กถูกเกาทันตาย ครั้นเวลาค่ำ ซุนเซ็กจึงยกทหารออกซุ่มไว้เป็นสี่กอง ซีเหลไม่ได้รู้กลสำคัญว่าจริง เวลาดึกก็พาเตียวเอ๋งตันเหงกับทหารทั้งปวง ยกออกมาจะจับทหารซุนเซ็ก ฝ่ายทหารซึ่งซุ่มอยู่นั้น เห็นซีเหลยกออกจากค่าย ก็ชวนกันโห่ล้อมพวกซีเหลไว้ ซุนเซ็กก็ขี่ม้าถือทวนมายืนอยู่ตรงหน้าซีเหล แล้วร้องว่ากูชื่อซุนเซ็ก ทหารพวกซีเหลเห็นซุนเซ็กก็ตกใจ ชวนกันทิ้งอาวุธเสียสิ้นมิได้ต่อสู้ ยังแต่ซีเหลกับเตียวเอ๋งตันเหงยืนถือทวนอยู่ ทหารทั้งปวงก็รุมกันเข้าฆ่าซีเหลตาย ตันบูทหารซุนเซ็กก็วิ่งเข้าแทงเตียวเอ๋งตกม้าตาย เจียวขิมยิงเกาทันถูกตันเหงตาย ซุนเซ็กจึงยกเข้าตั้งอยู่ในค่ายซีเหล จึงเกลี้ยกล่อมทหารซีเหลได้เป็นอันมาก แล้วก็ยกไปตามไทสูจูณเมืองเกงกวน จึงให้ตั้งอยู่นอกเมือง แล้วปรึกษาจิวยี่ว่า ทำไฉนเราจะจับไทสูจูได้ จิวยี่จึงว่า ขอให้ท่านจัดทหารยกเข้าตีเมืองเป็นสามด้านเปิดไว้ด้านหนึ่ง แล้วจึงให้ทหารไปซุ่มอยู่ตรงหน้าเมืองไกลชั่วพักม้าหนึ่งเอาเชือกขึงทางไว้ คอยจับไทสูจูที่นั่นเห็นจะได้เป็นมั่นคง ซุนเซ็กเห็นชอบด้วย เวลากลางคืนก็ยกเข้าตีเมืองเป็นสามด้านเปิดไว้ด้านหนึ่ง ฝ่ายไทสูจูเสียใจนัก ครั้นจะยกออกรบกับซุนเซ็ก ทหารก็น้อยประมาณพันเศษแล้วก็ไม่สันทัดในการรบแต่ล้วนชาวบ้านนอก ไทสูจูจึงเปิดประตูหนีออกจากเมือง ทหารซุนเซ็กรุมเข้ารบ และแกล้งแหวกให้ไทสูจูหนีไปตามทางซึ่งคิดทำการไว้นั้น ไทสูจูก็พลัดทหารควบม้าหนีไป ม้านั้นผ่านเชือกซึ่งทหารซุนเซ็กขึงขวางไว้ ม้านั้นก็ล้มลง ทหารซึ่งซุ่มอยู่ก็ออกจับไทสูจูมัดมาให้ซุนเซ็ก ซุนเซ็กเห็นก็วิ่งออกมาแก้ไทสูจูเสียแล้วจูงมือมานั่งจึงว่า เล่าอิวเลี้ยงท่านมิได้ถึงขนาด ถ้าท่านสมัครทำราชการด้วยเรา เราจะเลี้ยงท่านให้ดีกว่าเล่าอิวอีก ไทสูจูได้ยินซุนเซ็กว่าดังนั้นก็ยินดีนัก จึงคิดว่าซุนเซ็กไม่ได้มีพยาบาท จึงว่าข้าพเจ้าจะสมัครทำราชการด้วยท่านสืบไป ซุนเซ็กจับเอามือไทสูจูแล้วหัวเราะว่า เมื่อครั้งเรารบกับท่านที่ตำบลสินเตงนั้น ถ้าท่านจับเราได้จะฆ่าเราหรือไม่ ไทสูจูจึงตอบว่าว่าไม่ถูก แล้วซุนเซ็กกับไทสูจูก็ชวนกันหัวเราะ ซุนเซ็กจึงให้แต่งโต๊ะเลี้ยงทหารทั้งปวง ซุนเซ็กกับไทสูจูก็กินพร้อมกัน ไทสูจูจึงว่าสมัครพรรคพวกของเล่าอิวยังพลัดพรายกันอยู่ ข้าพเจ้าคิดว่าจะลาท่านไปเกลี้ยกล่อมมาไว้จะได้เป็นกำลังท่าน เกรงท่านจะไม่เชื่อ ซุนเซ็กจึงว่าเราก็เชื่ออยู่ แต่ท่านเร่งไปวันพรุ่งนี้ เวลาตะวันเที่ยงกลับมาให้ถึงเราเราจะคอยท่าน ไทสูจูรับคำซุนเซ็ก ทำคำนับแล้วลาไป ฝ่ายที่ปรึกษาทั้งปวงจึงว่าแก่ซุนเซ็กว่า ท่านปล่อยไทสูจูเสียดังนี้ที่ไหนจะกลับมา ซุนเซ็กตอบว่าไทสูจูเป็นคนดีมีความสัตย์ รับคำเราแล้วที่จะไม่กลับมานั้นเราไม่เห็นด้วย ที่ปรึกษาทั้งปวงก็ยังไม่สิ้นสงสัย หากเกรงซุนเซ็กก็นิ่งอยู่ ครั้นเวลาเช้า จึงชวนกันเอาไม้ไปปักไว้หน้าค่ายคอยจะจับเท็จไทสูจู ไทสูจูครั้นถึงกำหนดพอเงาตรง ไทสูจูก็พาคนมาถึงค่ายประมาณพันเศษ ทหารทั้งปวงเห็นไทสูจูมาสมคำซุนเซ็กว่า ก็ชวนกันสรรเสริญซุนเซ็กว่า มีปัญญารู้จักน้ำใจคน ซุนเซ็กได้ทหารประมาณสามหมื่นจึงยกไปเมืองกังตัง ชาวเมืองทั้งปวงก็สมัครเข้าด้วยซุนเซ็ก ซุนเซ็กก็กำกับทหารทั้งปวง มิให้เบียดเบียนราษฎรให้ได้ความเดือดร้อน คนทั้งปวงก็อยู่เย็นเป็นสุข จึงเรียกซุนเซ็กว่าซุนหลวง แล้วก็ชวนกันเอาสุราเครื่องเลี้ยงมาให้แก่ซุนเซ็ก ซุนเซ็กก็ให้เงินทองแพรผ้าแก่คนทั้งปวงตามสมควร แต่บรรดาทหารของเล่าอิวซึ่งอยู่เมืองกังตังนั้น ใครจะสมัครทำการด้วยซุนเซ็ก ซุนเซ็กก็เลี้ยงไว้ ที่มิยอมก็ให้เงินทองเป็นอันมาก ให้กลับไปอยู่ตามภูมิลำเนา กิตติศัพท์ฟุ้งเฟื่องขึ้นกว่าเก่า ซุนเซ็กจึงแต่งทหารให้ไปรับมารดา กับอาและน้องชายหญิงมาไว้ตำบลขยกโอ แล้วตั้งให้ซุนกวนน้องชาย กับจิวทายไปรักษาเมืองฮวนเสีย ตัวซุนเซ็กก็ยกทหารทั้งปวงจะไปตีเมืองตองงอ